โอเค เฮ้ยมีบัลลงดอร์ เฮ้ยเวอร์จิลบัลลงดอร์บวก8ไฮลิเคนยัง ฝรั่งเศส เดมเบเล่โอเคอ่ะจัดไปครับเพื่อนนะครับอันนี้กล่องแพงที่สุดนะโอ้โหเรียบร้อยอ่ะกดเลย นะครับเพื่อนกดเลยโอเคหนึ่งตัว นะครับดูแลเต็มกราฟโอเค ดูท่าแล้วเต็มกราฟ โอเค มาเลยสองใบเลยได้ไหมสองใบเลยได้ไหม โอเค อิตาลีดูสิครับเพื่อนเต็มกราฟหมดเลยอะ เต็มกราฟหมดเลยอะโอ้โหหนักว่ะอิ่มอิ่ม อันนี้อิ่มอิ่มจริง คือมีหลายคนบอกกิจกรรมมันคุ้มนะผมเห็นน่ะผมไม่เห็นใครโพสต์ด่ากาลีน่าเลยนะ อ่ะไป ขออีกกล่องหนึ่งแล้วกัน นะครับไป โอเคสวยอย่างเงี้ยร้อยได้เลยร้อยโอ้โห ได้เลยได้เลยได้เลย โอ้โห ได้เลยได้เลยได้เลย โอ้ โหดูดิ โอ้โห กล่องละหมื่นอิ่มๆครับแต่ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดของข้างในมันดีก็คือจบไปดูกันในเกมแล้วกันครับขออนุญาตครับทุกคนผมขออนุญาตเปิดเลยละกันเดี๋ยวได้ไปเจอแก่นิดหน่อย
2,000 years later.
อ่ะโอเคครับน้องๆกิจ Drogba นะครับ2ชุดนะครับชุดละหมื่นแพงสัสๆนะครับเพื่อนขออนุญาตครับไปครับ2ชุดน่าจะควรแบบเกือบแบบ15ล้าน20ล้านอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย20ล้านได้อยู่ปะ เพราะผมจำได้ผมเหมือนมี10ต้นๆเฮ้ยถือว่า M เยอะผมรู้สึกว่า M เยอะมากอ่ะผมขออนุญาตเปิดแม่งรวดเดียวไปเลยละกันพวกเนี้ยไปครับเพื่อนกูเปิดรวดเดียวเลย 20,000 20,000 ใน1คลิกนะครับ ไม่ลำแต่ลิ ไปครับเพื่อนสวยสวย โอเค เฮ้ยมีบัลลงดอร์ เฮ้ยเวอร์จิลบัลลงดอร์บวก8เวอร์จิล ฮะ อ๋อมันล็อกบวก5กูบวก8อะไรอ่ะ มันล็อกบวก5อ่ะเนี่ยเพื่อนอันสุดท้ายละ โหเร็วเหลือเกิน 20,000 อันนี้ครับเพื่อนผมหวังการ์ดใบนี้ครับเอามาครับเฮียนี่คุณเวคุณเห็นคนคนนึงป่ะที่แม่งแบบเปิดกินไปแม่งเต้นอะไรไม่รู้มาครับเฮีย ไอเฮียเปิดไอ้บวก8เฮียเฮียบวก8เฮียมาครับเฮียมาครับเฮียเฮียบวก8เฮีย เฮ้ยโอเคเฮ้ยไม่วะมันต้องท็อปยี่ใช่ไหมปยอ นะครับซอนบวก8ไม่มีอะดิ ไปครับใบท้าย เฮ้ย เฮ้ยกัด ออกยากสุดนะ เฮ้ยออกยากสุดนะแต่ขายไม่ออกออกยากสุดนะแต่ขายไม่ออกมึงมาเพื่ออ่ะเดี๋ยวผมขอเปิดแม่งไปก่อนเลยเพราะว่ามันคือ Drogba 40 กว่าล้านแต่ประเด็นขายไม่ออกครับเฮีย ขายไม่ออกเมื่อกี้บอกมีคนบอกขอรับนอก10,000อ่ะมึงเอาไปเลยกูขอ1,000พอตอนเนี้ยนะครับขายไม่ออกนะครับ Drogba ดรีเย่อุ้ยแต่ราคาดูแพงเนาะแต่ผมมองว่าเดี๋ยวลดสักแบบเหลือ30 ล้านอะไรเงี้ยน่าจะโอเคป่ะ Drogba ปีนี้2เท้าคนไม่เล่นแล้วคนไม่เล่น TY กันแล้ว นะครับทุกคนครับใบสุดท้ายครับคุ้มกด1เกลือกด2ครับมาครับเฮีย
จะทำได้ไหม
มาจะทำ
ทำได้หรือเปล่า
ไปครับเฮีย
ทำได้ไหม
ไปครับเฮีย ไปครับ อยู่ทีครับ บาซิล เมสซี่เหรอ เรียเนล เรียเนล เรเนลเมสซี่ เรเนลเมสซี่โอเคเข้าใจได้อะไรกูดีใจกูบอกเลยกูดีใจ2ตัว60 ล้านล้านคุณยังงั้นกันอีกเหรอเพื่อน27 ล้านเนี่ยอาจจะคุ้มนะแต่ว่าผมโอเคผมโอเคผมพอใจ
2,000 years later.
อ่ะ ทุกคนครับ ผมขออนุญาตวางเมาส์ไว้ที่เลข1ขออนุญาตนะครับวางเมาส์ไว้ที่เลข1ครับเพื่อน ไปครับเพื่อนมาครับเฮีย มา ไฟมา บราซิล เบเมอร์เหรอ เบเมอร์เหรอ ตลาดโล่งตัวนี้ไม่แย่ มาครับ มาครับเพื่อน IDFO จัดไปครับทุกคนแฮร์รี่เคนวิ่งแฮร์รี่เคนวิ่งแฮร์รี่เคนวิ่ง ไปเพื่อนทีมชาติอังกฤษแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนวิ่ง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 แฮร์รี่เคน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 โอ้อิตาลี ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรเรายังมีอีก เรายังมีอีกเพื่อนเรายังมีอีกไม่เป็นไรถ้าเกิด ID หลักผมได้แฮร์รี่เคนผมให้โฟฟรี ผมให้โฟฟรีผมสัญญาไว้เลยถ้าเกิดผมได้แฮร์รี่เคนไอโฟมึงเอาของกูไปฟรีไอสัตว์ มึงเอาของกูไปฟรีครับโฟ โอเคไหมครับมึงเอาของกูไปฟรี พวกมึง save คำพูดลูกผู้ชายของผมไว้เลย ถ้าเกิดกูได้แฮร์รี่เคนไอโฟของกูไปฟรี ผมมีแววว่าปารีสอาจจะได้แชมป์เมื่อวานใครได้ดูบาซ่าอินเตอร์ปะขู่ลามินยาเมานี่คือแบบคือผมมีความรู้สึกว่าลามินยาเมาจะเก่งกว่าเมสซี่อ่ะผมแบบมีความรู้สึกอย่างนั้นเลยอ่ะโคตรมันแมตช์เมื่อคืนคือผมอ่ะแอบรู้สึกว่าอินเตอร์แม่งลูกสูตรเยอะดูมันชนคานด้วยไม่งั้นบาซ่าแม่งชนะไปแล้วคือจังหวะโดนอ่ะ corner ลูกเปิดมงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่บาซ่านี่3ลูกนี่คือเด็ดขาดโดยเฉพาะลูกแรกของลามินยาเมาคือลามินยาเมาได้ไปดูลูกแรกป่ะมีตัวประกบแม่ง4ตัวลามินยาเมาแม่งตัดตัดตัดเข้าซ้ายปั่นอินเตอร์มันเล่นเล่นบ่อยพอรู้ว่าหลังเตี้ยแม่งเปิดรัวๆเลยโอ้มันมาแท็กด้วยแท็กติกจริงๆผมรู้จักแต่ลามินยาดองเดี๋ยวมึงก็เมาหรอกกูจะหลุดกินเยอะไหมล่ะ ลูก corner อินเตอร์กินขาดบาซ่าแม่งตัวเล็ก ใช่คือแม่งโดนจังหวะแบบนั้นคือแบบคือผมดูผมยังเซ็งเลยอะว่าแบบ มันโดนง่ายๆอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ยาเมาอนะยังห่างกับเมสซี่เยอะไว้ตอนพรามก่อนค่อยว่ากันแบบเลี้ยงเทพเทพยิงคมคมจ่ายดีๆปั้นดีๆ
ยาเมาห่างเมสซี่ ถ้า มึง16 17อ่ะคือแม่งครบเครื่องมากแม่งเสียบอลยากไปกับบอลดียิงคมจ่ายบอลได้จังหวะกระชากลากเลื้อยคือโอ้โหมันแบบ ผมว่าแม่งสุดจริงๆว่ะผมว่าแม่งเก่งจริงก็รอดูแล้วกันอาจจะไม่ถึงเมสซี่แต่ผมคิดว่าไม่ไกลกันมากคิดว่าใกล้เคียงมาผมว่าเปิดเลยของครับเฮียฝั่งหนึ่งแบงค์แดง หนึ่งแบงค์แดงละหนึ่งแบงค์แดงมาต้องเปิดละขอแฮร์รี่เคนครับสวัสดีครับโมโม่น้องรักเดี๋ยววันเสาร์เจอกันช่องเดิมนะ
มึงจะรำไปถึงไหนวะ
ก็นี่ไงกำลังจะเปิดแล้วก็เฮียเขามาแบงค์แดงแล้วไปครับเพื่อนแฮร์รี่เคนวิ่ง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 แฮร์รี่เคนยัง ฝรั่งเศส เด็ดเบเล่โอเค เดมมัน RW ไม่ใช่หรอก็ไม่รู้ไง ก็เห็นเป็นปีกแล้วก็ปารีสอะฝรั่งเศส คือมันทีมมันเหมือนกันไงฝรั่งเศสปารีส ที่ได้ทาวิสกอต ดูดิ ดูแต่ละตัวดิ สวัสดีครับน้องเซนเซอร์ดูดิ มันใช่ไหมอะที่คนถามว่าพี่คิดว่าการ์ดนี้มาเนี่ย